ยกเลิกสินค้าใน LAZADA จะได้เงินคืนไหม มาฟังคำตอบกันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ ถ้าหากเรากดยกเลิกการรับสินค้าหรือว่ายกเลิกการสั่งซื้อสินค้าเนี่ย เราจะได้รับเงินคืนไหม ซึ่งน้ำก็จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกัน กรณีที่ 1 ถ้าหากเรายกเลิกสินค้า ในขณะที่เราไม่มีการโอนเงินไปก่อนหน้านี้ เราก็จะไม่สามารถรับเงินคืนได้ เพราะว่าเราไม่ได้โอนเงินนะคะ กรณีที่ 2 กรณีที่เราเนี่ยโอนเงินจ่ายไปแล้ว แต่พอผ่านมา 1 นาที 2 นาทีเราก็กดยกเลิก กรณีที่ 2 เราจะได้รับเงินคืนค่ะ ซึ่งเงินคืนเนี่ยจะคืนมาที่บริเวณนี้ เงินคืนที่เขาคืนให้นะคะ จะมาอยู่ที่ Wallet LAZADA Wallet จะมาอยู่ช่องนี้นั่นเอง โอเค ซึ่งในช่องนี้เราก็สามารถเอาไปสั่งซื้อสินค้าใน LAZADA ได้ปกติค่ะ ถ้าหากเราไปยกเลิกในขณะที่พัสดุของเราเนี่ยกำลังจะจัดส่งให้กับเรา ในกรณีนั้นจะยกเลิกไม่ได้ เราจะต้องยกเลิกสินค้า ในขณะที่ทางร้านยังไม่นำพัสดุของเราจัดส่งค่ะ เราถึงจะสามารถยกเลิกสินค้าตัวนั้นได้ โอเคนะคะ สรุปง่ายๆก็คือถ้าหากเรายกเลิกสินค้าเราจะได้รับเงินคืนไหม เราจะได้รับเงินคืนถ้าหากเราทำการโอนเงินจ่ายสินค้าไปล่วงหน้าแล้ว แต่ส่วนของใครที่ยังไม่ได้จ่าย แต่กดเป็นชำระปลายทางก็จะไม่ได้รับเงินคืนนะคะ ก็คือเรายังไม่ได้จ่ายค่าสินค้านั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ